นะยังไม่มีโชคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้วันแล้วค่อยมาถามวันวันวันจันทร์ค่อยมาถามแล้วกันนะง่ายกว่า นะมาถามไกลๆมันมันบางทีมันยังไม่เห็นโชคขึ้น นะเจ้าทั้งหลายนะ เร็วแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามบอกให้คอจอคอใจจัดของขวัญมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นเพียงเท่านั้นนะพวกเจ้าทั้งหลายอืม เดี๋ยวอาจารย์มาแป๊บๆเดี๋ยวอาจารย์ก็ไปแล้วเจ้ารู้หรือเปล่านะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันรอบห้าโมงรู้ไหม เจ้าทั้งหลายเออ บอกให้แชร์ออกไปชื่ออะไรอัน คนคุยชื่อ L เขาอยากจบกับเราไหมไม่ดูเรื่องจบดูว่าเจ้าคุยกันได้ไหมมันก็ยังคุยกันต่ออ่ะไพ่มันยังไม่มีอะไรบอกว่าจบมันมีคุยกันต่อนะ